चल बता, कौन सी लूं?
कोई भी उठा लो, सब तो सफेद है।
เอาขาว โทนไหนดีล่ะ
सब वाला
ขาวเหมือนดวงจันทร์
चांद वाला,
ขาวเหมือนปุยเมฆ ขาวเหมือนกระดาษ ขาวเหมือน กุหลาบ
बादल वाला सब,
ขาวเหมือนหิมะ หรือขาวเหมือนเกลือ ขาวเหมือนน้ำนม ขาวเหมือนเปลือก หอย
कागज वाला सफेद,
ขาวเหมือนสายน้ำ ขาวเหมือนเม็ด ทรายหรือขาวเหมือนควัน
गुलाब वाला सफेद।
ประโยคที่คังคุไบนะครับถามอัฟซาน หนุ่มร้านตัดชุดที่ให้เสนอส่าหรีสีขาวชุดใหม่ให้กับเธอ
नाम क्या बताया?
अफशान।
ก่อนจะได้คำตอบกลับว่า อันนี้ครับ ขาวดั่งหงส์
हंस वाला सफेद।
นี่เป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่พูดถึงเป็นอย่างมากจากเรื่องคังคุไบ ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องเล่าในหนังสือ Mafia Queen of Mumbai ที่กำลังฉายใน Netflix โดยเฉพาะในแวดวงดีไซน์นะครับที่ต้องหยิบเรื่องนี้มาคุยกันว่าขาวเหมือนแต่ละอันนั้นเป็นสีขาวแบบไหนกันแน่ สิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยกว่าเฉดสีนะครับคือประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในผ้าสีขาวสารพัดเฉดในฉากนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมและสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 1930 ในย่านกามทิปุระเมืองมุมไบของอินเดียไว้อย่างน่าสนใจ เรื่องราวนะครับเริ่มต้นในช่วงปี 1930 ถึง 1940 ซึ่งเป็นช่วงที่คังคุไบยังเป็นเด็กสาว ยาวมาถึงช่วงปี 1950 ถึง
अरे हम औरतें सिर्फ आपके आदमी ही नहीं बल्कि समाज के भी पहरेदार।
1960 ที่กลายมาเป็น ราชินีแห่งซ่องใน กามทิปุระไปแล้ว
इसलिए मुझे वैस्या होने पर उतना ही गुमान है जितना आपको डॉक्टर या टीचर होने पर।
โดยไทม์ไลน์นะครับถูกเล่าถึงเรื่องขณะที่เป็นช่วงที่อินเดียเพิ่งได้รับเอกราชมาจากอังกฤษ หลังจากที่ตกเป็นอาณานิคมในฐานะบริติชอินเดียมานับร้อยปีนะครับ และนั่นก็เป็นที่มาของสีขาวที่ไม่ขาวที่ปรากฏในเรื่อง จากข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สะท้อนว่า ขณะที่อินเดียยังอยู่ในฐานะบริติชอินเดีย ชาวอินเดียต้องต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมหลายเรื่อง โดยในช่วงปี 1920 มหาตมะคานธีได้ขึ้นเป็นผู้นำพรรคคองเกรสแห่งชาติอินเดียซึ่งสนับสนุนการประท้วงโดยไม่ให้ความร่วมมือกับอังกฤษ หนึ่งในนั้นคือการบอยคอตสินค้าอังกฤษ เนื่องจากในยุคนั้นนะครับอังกฤษควบคุมอุตสาหกรรมสิ่งทอของอินเดีย โดยมีการกดขี่แรงงานรวมถึงเอาฝ้ายซึ่งเป็นวัตถุดิบจากอินเดียที่ปลูกกันเป็นวงกว้างเข้าโรงงานตัวเอง ก่อนจะส่งกลับมาขายที่อินเดียเมื่อทอเป็นผ้าแล้วนะครับทำให้คนอินเดียต้องซื้อผ้าในราคาที่สูงทำให้คานธีออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นคือการเดินขบวนไปด้วย และทอผ้าไป รวมถึงเรียกร้องให้คนอินเดียไม่ซื้อเสื้อผ้าจากอังกฤษ และหันมาทอผ้าใช้เอง ดังนั้นนะครับสีผ้าที่มาจากการทอผ้าใช้เองในช่วงนั้นจึงมีเฉดสีที่แตกต่างกันออกไปบ้างไม่เหมือนกับผ้าที่ออกจากอุตสาหกรรม ซึ่งสะท้อนพลังการต่อต้านของคนอินเดีย ต่อการอยู่ภายใต้อาณานิคมในช่วงนั้นด้วย สังเกตได้ว่านะครับตั้งแต่คังคุกลายเป็นแม่เล้าของซ่องตัวเองอยู่ เพื่อนสนิทและหญิงสาวนั้นก็แสดงการยอมรับและให้ของขวัญเป็นส่าหรีสีขาวกับเธอ ซึ่งข้อมูลจากหนังสือเรื่อง Mafia Queen of Mumbai ที่ถูกอ้างอิงมาทำภาพยนตร์ก็ระบุว่าคังคุมักใส่ชุดสีขาวเสมอจริงๆ หากมองในมุมของความหมายของสีขาวสื่อสารถึงความบริสุทธิ์ ความอ่อนโยน ความเรียบง่าย ซึ่งมันจะถูกใช้สื่อสารในด้านบวก ฉากที่คังคุไบนะครับได้สารีสีขาวจึงเหมือนกับการมีชีวิตใหม่ของเธอ ไม่ใช่แค่โสเภณีทั่วไป แม้เธอจะไม่ได้เป็นหญิงบริสุทธิ์แล้วก็ตาม
इतनी दूर से झाड़ नाप रहा है क्या?
โดยหลังจากนั้นนะครับเมื่อคังคุไบเลือกเดินในเส้นทางสายการเมืองและมาเฟีย การสวมชุดสีขาวก็สะท้อนถึงความเป็น นักการเมืองอย่างเต็มตัว
क्या हुआ रजिया भाई? तू तो बड़ा भाषण देने वाली थी ना। कोई आया नहीं।
เพราะนักการเมืองในยุคนั้นนะครับนิยมใส่เสื้อผ้าสีขาวที่กลายเป็นภาพจำ ทว่าปัจจุบันนักการเมืองยุคใหม่ก็เริ่มหันมาใส่เสื้อผ้าสีอื่นๆมากขึ้นแล้ว ส่วนมิติของการสื่อสารในภาพยนตร์นะครับชีเท่าชามา นักออกแบบเครื่องแต่งกายเล่าถึงความท้าทายในการเลือกใช้สีขาวที่ถูกหยิบมาเปรียบเทียบกับสีที่เกิดขึ้นโดยธรรมดา ซึ่งมีแนวคิดว่าแม้เรื่องนี้จะอยู่กับกามทิปุระและกำลังเล่าเรื่องของคังคุไบที่มาจากซ่องโสเภณี แต่เรานะครับต้องอย่าทำให้เธอดูไร้ค่า และแม้การค้าประเวณีเป็นอาชีพ แต่ผู้หญิงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องดูเหมือนถูกลิดรอน พวกเธอหาอาชีพและอยู่ได้
अरे जब शक्ति, संपत्ति, सद्बुद्धि तीनों ही औरतें हैं, तो इन मर्दों को किस बात का गुरूर।
แนวคิดเหล่านี้นะครับทำให้คังคุไบถูกสีขาวชูความโดดเด่นของตัวเอง แสดงท่ามกลางแสงสีโคมแดงและการต่อสู้เข้มข้นได้อย่างชัดเจนอีกด้วยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูประวัติเจาะลึกต่างๆเกี่ยวกับคังคุไบเนี่ยแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางมุมขวาบนนะครับหรือทาง end screen นี้ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปฟังได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องฟังและแอดฟังได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของแอดฟังแล้วและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ